นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม ลงเรือมอบถุงยังชีพให้แก่ราษฎรที่ประสบภัยน้ำท่วม ณ บ้านศรีสุข ตำบลหัวขวาง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าห้าสี่ นายกองโท ดร.คมคาย อุดรพิมพ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม และคณะ ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในเขตพื้นที่ อำเภอโกสุมพิสัย ตำบลหัวขวาง ได้แก่บ้านศรีสุข หมู่ ห้า จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด หลังคาเรือน ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวได้รับผลกระทบจากน้ำในลำน้ำชีไหลเอ่อท่วมบ้านเรือนและถนนเข้าออกหมู่บ้าน ทำให้ถูกตัดขาดจากโลกภายนอก นายกองโท ดร.คมคาย อุดรพิมพ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม นั่งเรือท้องแบนเป็นระยะทางกว่า ห้า กิโลเมตร เพื่อจะนำถุงยังชีพมาแจกจ่ายและพบปะพูดคุยเพื่อให้กำลังใจกับชาวบ้าน และสั่งการให้ทางศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกองช่าง องค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม รีบนำถุงยังชีพมาเพิ่มเติมให้กับชาวบ้านเป็นการเร่งด่วนต่อไปค่ะ